ชมพู่อารยาเผยสาเหตุยกครอบครัวเที่ยวออสเตรเลียเพราะป้าเจี๊ยบ ต้องบอกเลยว่าถ้าใครติดตามครอบครัวชมพู่อารยาก็คงจะคุ้นหน้าคุ้นตากับป้าเจี๊ยบ พี่เลี้ยงคนเก่งที่คอยดูแลทั้งสาวชมพู่และลูกๆมาโดยตลอด จนตอนนี้กลายเป็นคนในครอบครัวไปแล้ว ล่าสุดชมพู่ได้มาออกรายการเติ้ลรู้โลกรู้ทางช่อง YouTube นางแมวป่า ก็ได้รีวิวเรื่องราวในปี 2023 และทางรายการได้ให้คนรอบตัวเล่าเรื่องถึงแม่ชม ซึ่งบางช่วงก็มีการพูดถึงป้าเจี๊ยบ โดยเติ้ลกิติพักษ์พิธีกร เผยว่าตอนที่โทรไปถามป้าเจี๊ยบว่ามีอะไรในปีนี้ที่ประทับใจต่อแม่ชมบ้าง แต่จู่ๆป้าเจี๊ยบก็นิ่งไปเลย สรุปคือเขาร้องไห้ พร้อมพูดถึงทริปที่ออสเตรเลียที่ไปกันทั้งครอบครัว และมีป้าเจี๊ยบไปด้วย ซึ่งเหตุผลที่แม่ชมเลือกไปออสเตรเลียทั้งๆที่ไม่ใช่ประเทศที่แม่จะอิน ถ้าเทียบกับอังกฤษหรือปารีส เพราะอยากให้ป้าเจี๊ยบได้ไปเจอลูกสาวที่ไปเรียนต่อที่นั่น ด้านสาวชมพู่พอรู้ว่าเป็นเรื่องนี้ก็บอกว่า ฉันก็จะร้องไห้ด้วย พร้อมเล่าถึงเรื่องนี้ ทั้งน้ำตาซึมว่า ย้อนกลับไปเมื่อปลายปีที่แล้ว ลูกสาวป้าเจี๊ยบเขาอยากไปเรียนภาษาต่อที่ออสเตรเลีย และเมื่อไปอยู่ที่นั่นก็ทำงานพาร์ทไทม์ด้วย ถ้าไม่อย่างนั้นก็จะอยู่ไม่ได้ ซึ่งตอนนั้นเขาเลือกเมืองมาแล้ว มีเมลเบิร์นอยู่ด้วยและพอดีกับพ่อน็อตวิสรุตเขามีโรงงานซูชิที่นั่นที่เปิดกิจการกับเพื่อนเขา พอเขาเคยไปเรียนที่นั่นมา10 กว่าปี จนจบป.ตรี ก็เลยให้ลูกสาวป้าเจี๊ยบไปอยู่ที่นั่น และให้เขาทำงานที่นั่นด้วย จะได้ไม่ต้องไปวุ่นวายหางาน และมีคนช่วยเป็นหูเป็นตาให้ ตอนนั้นเราก็ช่วยส่งเงินให้ แล้วเขาก็ไปจัดการอะไรเอง หลังจากนั้นป้าเจี๊ยบกับลูกสาวก็ได้แต่ติดต่อผ่านแชทกับคุยโทรศัพท์ เราก็เข้าใจหัวอกคนเป็นแม่ว่าคือลูกเขาไปหลายเดือนแล้ว เขาคงอยากไปเห็นความเป็นอยู่เป็นยังไง คือทริปนี้ส่วนหนึ่งที่เลือกไปก็เพราะป้าเจี๊ยบได้เจอลูกสาว ถ้าไม่อย่างนั้นคงไม่ได้ไป แม้ประเทศนี้จะเป็นประเทศที่พ่อน็อตอยากพาไปเพราะเขาโตมากับเมืองนี้ พาไปดูโรงเรียน แต่เขาก็ขี้เกียจไปเหมือนกัน แถมเมลเบิร์นก็ไม่ค่อยมีอะไร แต่เอาจริงๆส่วนตัวคิดว่าชมในเวอร์ชันนี้คือโคตรอยู่ได้ เพราะส่วนตัว slow ขึ้นมาก และ appreciate กับอะไรเล็กๆน้อยๆ เติ้ลเผยอีกว่าทางป้าเจี๊ยบเล่าให้ฟังทั้งร้องไห้ไปด้วยว่า แม่ชมกับพ่อน็อตทำทุกอย่าง จัดการทุกอย่างให้ลูกสาว ไปซื้อของที่ซูเปอร์เอง เอามาให้ลูกเขา ซึ่งสาวชมพู่ก็เผยว่า เบื้องหลังคือถ้าพูดกันตรงๆ คนไทยที่ไม่ได้มี privilege เขาก็อยากส่งลูกหลานไปเรียนที่ต่างประเทศ ก็ต้องผ่านเอเจนซี่ไปแล้ว บางทีมันก็ไม่ได้สวยหรูแบบที่คิดเอาไว้ เราเป็นแม่ก็เข้าใจหัวอกเขา ว่าเขาจะห่วงเรื่องอะไร เลยไปตามพวกร้านของคนไทย ก็ไปแนะนำตัวกับเจ้าของร้าน แต่คือปกติเราก็ไม่ได้ทำอะไรแบบนี้ เราก็ซื้อเครดิตที่ร้านไว้ แบบจ่ายเงินล่วงหน้าไปก่อน แล้วฝากฝังให้เขาช่วยดู ถ้าวันไหนเกิดเหตุฉุกเฉินสาวชมพู่ยังเผยอีกว่า เนี่ยพูดแล้วจะร้องไห้ แล้วก็คิดแบบหัวอกคนเป็นแม่ เพื่อความสบายใจของเขา เราเข้าใจทุกข์ของแม่ แต่คิดว่าเขาก็น่าจะสบายใจมากขึ้นแล้ว เราออกจากเมืองนั้นมา โดยเอาความกังวลของป้าเจี๊ยบออกให้หมด เราก็ซื้อน้ำมัน น้ำปลา ข้าวสาร ของกินให้เขาเยอะมาก ไปที่ร้านไหนก็ซื้อทุกวัน แบกเข้าหอไปให้เขา คืออยู่ได้อีกเป็นปีอะ